ที่คิงนะแบบ
อัดคลิปใหม่เลยดีกว่าไหม
สวัสดีครับผมตาเกมเมอร์เกมมิ่งอยู่กับ โอมซ่า507กับ
Ghostza TV
แจ็คโอเกมมิ่งโว้ย
นะครับแจ็คโอเกมมิ่งนะครับกรุณาเปลี่ยนชื่อด้วยครับจะเรียกไม่ถูกนะกดเริ่มเลยครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
กดเริ่มเลยครับ
เริ่มเลย
ผมจะเล่น นะฮะ
เฮ้ย
หลังจากที่สัญญากันไว้นะครับที่จะบอกว่าจะเล่นซันนะฮะขอผิดคำสัญญานิดนึงเพราะว่ามันมีแจ็คโอเกมมิ่งนะฮะโอ้ยผมอยากเล่นซันผมอยากเล่นซันเอาซันมาให้ผมนะฮะ งั้นก็เอาไปเถอะ เล่นก๊อตก็ได้ นะ เฮ้ยไม่เล่นไม่เอาก๊อตก็ได้
เอาอะไร ยินเจ้ากูไปแล้ว
มาอารุกะโชว์เลยมา
ยุนเจ้า
เดี๋ยวผมเล่นเฟย่าโชว์นะไม่เอาดีกว่า
ยุนเจ้ายุนเจ้ากูไปแล้วเอ้ย
ยังไม่ไป
ผมจะมาโซตายให้เด็กดูนะครับว่าเขาตายกันยังท่าไหนถึงจะโหดนะครับ
เล่นตัวที่ถนัดที่สุดดีกว่า
อารุกะบอกเลยเทพ หรือเปล่าวะ
เขาบอกไว้ก่อนเลยครับถ้าเราไม่ได้เป็นทหารแน่นอนนะไม่อยู่หรอก
เฮ้ย เฮ้ยกดมีอาไม่ได้กดได้แล้ว
ผมบอกไว้ก่อนเลยครับคุณลักษณะของ รู้กันนะที่แบบโอเคถือว่าไม่ได้พูดแล้วกันครับเมื่อกี้นี้
ทีมของศัตรูนะครับจะมียุนเจ้ามีอาไลล่าอาลูกา แล้วก็ซันนะครับต่อไปตาคุณต้านะครับ
ทีมเราก็มีไลล่าเบนซันอลูกาแล้วก็มีอาร์นะครับ
เมียนะครับเป็นตัวที่แบบว่า
นมพอประมาณครับร่องยักแร้ลึกมาก เป็นนัก
เกี่ยวไร
นูนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชมคิดลึก
เฮ้ยอย่าคิดลึก เอาชิบหายเล่นอลูกา
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะหันมาเล่นมีอาผมนะครับ
ผมบอกก่อนเลยนะครับ
กูเล่นอลูกาแล้วเนี่ยกดอลูกามาเล่นเหรอวะ เอาเหรอ
พวกมึงเป็นคน
เอาเหรอ อย่ามายุ่งกับกูอย่ามาลัดกู ไปกับเบนอะไปกับเบนอะ โอมไม่เชื่อฟังกันนะ
อยากอยู่
เออนะไอ้นั่นก็วิ่งมานะ
ไม่รู้กูอินดี้กู
เฮ้ยโดนลุมโดนลุม
ก็ด้วย
ไม่รู้กูเน็ตหลุด
กูอินดี้กูรู้ว่าแค่ดูแค่
<laughs>
มันมาแล้วมันตามกูมาแล้ว
ตากูอยู่ไหนช่วยบอกกูที
โอม ไปแล้ว วิ่งเข้าป้อมไปแล้ว
มันยัดช่วยด้วยช่วยด้วย
ตากูอยู่ไหนช่วยบอกกูที
อยู่ป้อมล่าง เลือดกำลังจะหมดตัวแล้ว
ช่วยด้วยโอ้โหเจ้าแม่งโคตรมีความ
ตายยัง
ตายแล้วโดนป้อมยิงตาย
มา อินดี้เลย
อ๋อแล้วทำไมยุนจ่าวเขาวิ่งมาในบ้านเราเลยวะ
เอาไม่รู้ว่ามันพยายามฆ่ากู <laughs> วิ่งตามมาถึงบ้านกูเลย
โอ้เหรอ
โคตรโหด
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูเจ้าต้องมีความพยายาม ไอ้ที่กูทุบมันไปเมื่อกี้นี้ก็คือว่าไอ้หาที่มันหวังจะหลอยใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ไม่เราจะไม่ตายเป็นอันดับหนึ่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหลอยมันเอง โอ้แม่ง
เฮ้ยเลนล่างอะ
อนุ ไม่ตาย
อาลูกาดอะ อาลูกาดเร็วเอาอาลูกาดอาลูกาดเร็วอาลูกาด ทันไหม ทันไหม
ไม่ทัน
โหอะไรวะ
กำลังจะทุบเลยอะแบบทุบไปแล้วมันคว้าไปเลยอะ
นะ คุณโอมเขาก็เงียบไปนะครับ หลังจากที่เน็ตหลุดไปหนึ่งที
เขาบอกเลยนะครับคุณโอมก็ติดตามตอนนี้
ไม่บักหรอกครับยืนอยู่กลางอ่ะ
ดูแล้ว damage ที่ผมตีป้อม 49 13 49 13 49 13 damage โคตรแรงเลย
ทหารจะตายแล้ว ไอ้ตก
คือที่สถานีไม่มีอะไรมากนะครับคือ
เรียบร้อย
มันแยกกูพูดกันหมดเลยอ่ะ
<coughs>
ตัวที่กูจะพูดอ่ะมันพูดกันไปหมดแล้วอ่ะ
ซันมา
เข้าใจป่ะ
โอ้โห
แบบโดนแย่งซีนเลยประมาณนี้นะครับ
ซันมา
นี่
โอ้ยมัวแต่ไปดูคนอื่นเขา
เล่นการเล่นของจริงมันต้องอย่างนี้ ไปไหนแบบนี้ไปไหนโอ้โหหนีไปไหนวะ เจ็บจอกเลย
เฮ้ยกระจอกอี จะตายขึ้นมานะ
เอาไปไหนอ่ะหนีกูเหรอหนีกูเหรอ
มึงกันดีมันดิอ่ะ ช่วยไหมต้องช่วยไหม
ปักแม่งเลยมันปักแม่งล้มล้ม เราหมาหมู่เอ้ยเราลิงหมู่ไม่ใช่หมาหมู่
มาแล้วครับมาเสือกแล้วเอ้ยจะตายแล้ว
กูหมายที่กัน
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหลบหลบวิ่งหลบแบบเยอะๆทีวี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตาย จุ๊บแอบ
มาแล้ว
แอบ
มาแล้ว
แอบ
มาแล้ว
แอบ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 ปิ๊บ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 สับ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 
มันมามันดิ
เฉย
ฆ่าสอง
อย่างรอด
บิง เร็วไปหนีมันไม่ใจที่สุดโอ้โหฆ่าสองตายศูนย์นะ
นะกูฆ่าตายศูนย์ฆ่าหนึ่ง แอสซิสหนึ่ง
ผมตาย2ฆ่า0ช่วย1
นั่นแหละเหมือนกัน
ตายสามฆ่าศูนย์นะอย่างโหดเลยผมเปิดไว้
โอ้โหขี้อวดว่ะ
อะไรจอง ตายแล้วไม่หนัก
ขี้กระจอก
ไอ้ที่กูเล่นไอ้เนี่ย ไอ้ที่มึงให้กูเล่นอารุกะแล้วกูไปไม่เป็นอ่ะ
แย่งกูลาอีกแกไอ้สัส
ไม่โดนเว้ย
เลย
โอ้ยเจอของหนัก
เดี๋ยว นี่จะแคสเกมหรือจะทะเลาะ
อุ้ย บ้าไปเลย โอ้ยเป็นหวัด ตอนนี้เข้ากันบ้าหนัก ว่า
เคยเห็นแคสฝังหุ่นป่ะ
ฮะ
เคยเห็นแคสฝังหุ่นป่ะ
ทำไมอ่ะ
กูจะฆ่ามึงนะโยกโคตรกูจะตามไปยังป้อมไหนกูจะฆ่ามึงให้ได้
<laughs>
กูจะตามมึงไปมึงจะหนีไปป้อมไหนกูจะตามมึง กลับมาอยู่ในด้วย
มาแล้วจ้า ไอ้ยา เอาเฮ้ยกูตายอ่ะทำไมอ่ะ อาลูกานี่วะ อาลูกาฆ่ากูนี่วะ มา
อันนี้ต้าเขาร้องไห้หนักมากนะครับ ไม่มีกระติกใจจะแคสเกมแล้วครับ
ป่ะปิด channel เอ้ยไม่เอากูเล่น
<laughs> ขนาดนี้แค่นี้ปิด channel เลยเหรอ
เขาบอกไว้ก่อนเลยนะครับลาก่อนนะครับ channel ต้าเกมเมอร์เกมมิ่งปิดแล้ว
ไอ้นี่นะฮะ เด็กเวร ปล่อยกูลุมโดนโลนลุมคนเดียว
โคตรยอดเลยเป็นคนที่ตำนานมาก
แมวมี
ตัวบน
เฮ้ยกูว่าตานางจะเล่นมีอ่ะ
คนที่เล่น VR โคตรกระจอกเลยว่ะ ใครไม่เล่น VR
เยอะแยะ
พอแล้วชิบหายแล้วกู
มาไม่กลัวไม่กลัวลูกกาเราไม่กลัว กูเปิดก่อนก็ได้ โอ้โหโอ้โหเละเละเละ เละไอ้เหี้ย
อะไรมึงตัวเดียวกูมีทั้งสามตัวมึง
เฮ้ยเยี่ยมไปติไปช่วยกลางปะกลางปะกลางเหอะ
หรือว่า พวกกูไปแล้วกูไว้อะไรเนี่ยพวกกูไป
มีอัง คิมกูไม่ไหวคิม คิมแล้วคิม คิม
ทุกแม่ง ไม่ทันว่ะ
ตายปะ
ไม่ตาย
เออ งั้นก็ฆ่าให้ได้สิ <sighs>
ตอนนี้ผมฆ่าตายผมนะครับ ใครฆ่าได้มากกว่าผมไหม
ใครฆ่าได้มากกว่าผมไหม
แล้วทำไม
คุณฆ่าเท่าไหร่ครับ
ฆ่าได้
อ๋อฆ่าได้5ใช่ไหมครับโอ้เก่งครับเก่งครับตบมือให้เลยครับไป ตบมือให้เลย
มีอาไหน
ตบมือไล่นะ ตบมือไล่นะ
เฮ้ยมึงดูมังกี้ดิมึงดูมังกี้ดิ แม่งบุกรุกกันเดี๋ยวมึงถึงขนาดนี้เลยเหรอมึงด่ากูเกินไปป่ะ
ไอ้ตาย ตันไปพันวิ
ระหว่างที่ทุกคนกำลังตีกันอย่างสนุกสนาน และพวกมันกำลังกลับมา ผมก็หนีว่ายังตัดปังและผมวิ่งเร็วมาก เขาบอกไว้ก่อนเลยครับผมได้ฉายาใหม่ครับน้องแจ็คสายถอยนะครับ
ฮะแจ็คสายหลอยกูได้ยินไปในนั้นนะ แจ็คสาย จุดจุดจุด
อะไรคือจุดจุด
แจ็คสาย หอหีบอะหอหีบนำอะไม่ใช่รอเรือไม่ใช่รอลิงอะ <laughs>
แจ็คสายห้องแจ็คสายห้องห้องอะไรวะ
แจ็คสาย หอย แจ็คสายหอย เฮ้ย
อันนี้ก็
มังกี้โอ้โหหลบได้ อย่าไปยุ่งกูได้ไหมมังกี้ได้โปรดละ กู ไม่อยากเอาชีวิต
กูยังไล่ฟาด
เดี๋ยวกูซื้อลาฟาเอลมาเล่นเลยนะลงอย่างเงี้ยฮะ ฮะ
วีอาร์มาดิเฮ้ยมึงมา
บ้าไปไหนบ้าไปไหน
มึงกลับมาหากูอารุกาเนี่ยมึงไปอ่ะ
โอ้ยฆ่าได้2ตัวเราเว้ย โอ้ยอลูกาดวิ่ง <laughs> โดนอลูกาดไล่
หนีไวที่สุด
เฮ้ยมาเทรดเพื่อนมาเทรดแล้วมาเทรดแล้ว
กูไม่ยอมให้สถิติตายหมู่กูไปอย่างเปล่าประโยชน์เด็ดขาด
อันนะ อันนะ อย่างน้อยก็ต้องฆ่าได้มากกว่า10ตัวใช่ไหมถึงจะตายได้
ใช่
เฮ้อตอนนี้ฆ่าไปกี่ตัวแล้วล่ะ
จะเอาไว้20 ตัว
6
แต่รู้สึกว่าเกมจะจบเร็วมาก
เฮ้ยมีอาว่ะมีอา กูทำอะไรกูเนี่ยทำอะไรกูทำอะไรกู ทำอะไรกูทำอะไรกู ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ช่วยเลยอ่ะมาแย่งลูกาดกูอ่ะดู มัน ดูมัน
กูมาถูกเวลา กูมาถูกเวลาไหม
ยืนรอแบบอลูกาดเลื่อนเลยน้อยกูตายปุ๊บวิ่งมาเสียบปับปับเรียบร้อย แหม
โทษทีวันนี้เดินทางมาช้าหน่อย
อ๋อเหรอ เป็นไรอ่ะรถติด
ใช่แล้วติดหนักมาก
ตอนนี้นะฮะโอมได้5 7ได้ตายไปแล้ว นะครับ
ไอโอมเองฆ่าใครได้บ้างเนี่ยโอ้โหเป็นสถิติที่สถิติใหม่นะครับ ฆ่าเอาหกนะ
เอานะโอมอยู่ไหนเพื่อน
เอา
ให้แม่งแย่งกูล้าน
เย็นกูร้าน ไม่รู้ไม่ใช่กู
ไม่ใช่อะแม่งล้านไปต้อง3ตัว
วาดแม่งลุกลุก
โอ้ยเหี้ยไม่ไหวหรอกเดี๋ยวช่วย เอาวะวิ่งมาคีบวิ่งมา วิ่งมาหาข้าเจ้าจะมีความสมหวังเอ้ย ฮะความสมหวัง อื้อ จ้อ เจ้าต้องตายเฮ้ยเฮ้ยไลล่าเอ้ยไม่ตายเหรอวะ เฮ้ยโอ้โหแม่งไม่ตาย
กดดังไปเพื่อน
ฮะ
กดดังทะลุมาถึงกูได้จนกูได้ยินเลยอะ
เฮ้ย
ตัวก็
ไม่ขนาดนั้นหรอกเพื่อน
เฮ้ยจริงจริง
เฮ้ยยุนจ๋าว
ลูกกามันก็แค่ไอ้กระจอกตัวนึงอะ
ยุนจ๋าว อ้าวยังไม่ตายเหรอวะ
เฮ้ยลุงคาลิงนี่ลิงไอ้ตัวนั้นอะ ลิงไปไหนวะ
เฮ้ยโอ้โหเลเซอร์เต็มหน้าเลย
ตัวลิง
ถอยแป๊บ
ดูสิครับผมเร็วจนสามารถแยกร่างได้สองตัวเลยโอ้โหโหดเร็วจัดประหยัดจริง
เร็วจัดประหยัดยิงคืออะไรฮะ
เร็วโดยไม่ใช้เอฟเฟกต์ ไม่ใช่ทุ่มทุนสร้างเลยครับ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเพิ่มเราจะไม่ตายเราจะไม่ตายเราจะไม่ตาย เราจะไม่ตายเราจะวิ่งหนีจนกว่าจะมีกำลังเสริม
ครับ สถิติก็ยังโหด
มา
เฮ้ยไอ้เจ้าลิงตัวนั้นน่ะว่าไม่ไอ้อลูกกามา
<laughs> นะครับท่านผู้ชมครับ นะ
เดี๋ยว
บ้ามังกี้มากเลยนะโอ้โหแม่ง โคตรบ้าสุด สุดติ่ง เอาว่ะยอมแพ้เถอะพวกอย่างนี้ก็ต้องแพ้ ยอมแพ้ซะ นี่คือคำสั่ง จากหัวหน้าหน่วยอัลฟา
ไม่มีใครฟังแล้ว หัวหน้าหน่วยอัลฟาไม่มีใครฟังแล้วนอกจากเรียกคนหนึ่งที่แม่งกดเขียวใครแม่งกดวะ
ต้องกดปฏิเสธ
โอม เอ้ยมังกี้คิงอ่ะ เอาหลอดเปล่าค่าหลอดเปล่า
เอาปะล่ะ
เอาปะล่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงขอหาของหน่อยก่อน
มีหาของเลยล่ะ
กำลังฟาร์มคีบอยู่
นั่นคีบเหรอเนี่ยตัวใหญ่ไปเปล่าตัวคีบอะคีบตัวใหญ่ไปเปล่า มาหลอดมาหลอดเร็วหลอดหลอด อ๋อรู้แหละเอ้ยชัวโอ้โหแหลกมาก แหลกเกินแหลกเกิน แหลกเกิน เกินไปแล้วแหลกเกินไปแล้ว โอ้โห มา ปลาหลอดปลาเค็มปะ กลับทำไมเนี่ย
อ่ะ เจ้าหลอดเอาดิ
รออันติอีก7 วิ 6ข้างหลังมีข้างหลังมามันมีเหี้ยอะไรล่ะ
ตายหมด
มึงกลัวแหละเหมือนกันแล้วกูก็ตายแล้วอะไรวะ ไอ้บางกี้ชิงหัว
อะไร เกิดอะไรขึ้น นี่เยี่ยมอยู่โอ้ย สุดยอดเลยว่าตอนนี้กูลุงวิ่งฟาดไม่กันที่คุณกระหน่ำมาก การตายครั้งแรกของข้า
โอ้ยตายหมดทีมโอ้ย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 ไม่ไหวไม่ไหว
แจ็คบอกอ้าวกูอย่างน้อยกูฆ่าได้เป็นตัวตายแค่ตัวเดียวไม่เหมือนกับพวกมึงตาย8ตาย5ตาย6ตาย9เนี่ย กูตายน้อยที่สุดคิวมากสุดเลย
เอาละ เอาไว้ชนะนะ
เฮ้ยพวกมันกระหน่ำลุมก่อนไอ้ตอนอ่ะ
เหลือของมันดิ
หลอดไม่ใช่ตัวกูนะกูได้อุปกรณ์ชั้นยอด
เห็นไหมเรียบร้อย
เราอาจจะเรียบร้อยไอ้ตัด
ก็ปล่อยเขาสิเราแพ้ก็เรื่องของเขาไม่ใช่เกม
นี่เนาะ ไปเจาะป้อมเล่นดีกว่า
โอ้จอปอมเล่นดีกว่าบ้านตัวเองยังเอาไม่รอดเลย โอ้เก่งเลยเนาะ
กูเป็นคนไม่ค่อย
เฮ้ย เอ้ยไอ้ไม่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  ตูดขาด
เราแค่ตัวนึง
เอาชิบหายหลุด
เอาแล้ว ถ้าเกิดไม่อยากยอมแพ้ก็เอาให้ชนะได้คนเดียว กูจะไม่ยุ่งกับการตีป้อมหรือตีทหารอะไรเด็ดขาด กูจะตี
ตั้งแต่ พี่คิมเป็นแขกรับเชิญมารู้สึกว่าคลิปนี้จะวุ่นวายมาก
ใช่อย่างแรง มากด้วย และคลิปหน้าเราจะไม่เชิญเขามาอีกนะครับจำไว้
หมดยาย
เพราะว่าความหน้าด้านสูง
หน้าด้านอะไรกูพยายามช่วยมึงสุดชีวิตแต่กูเดินเดินไปไม่ทันกูไม่ได้เอารองเท้า กูไม่ได้เอารองเท้ามากูดูสิกูวิ่งตีนเปล่าอยู่
หรอ ยืนอยู่ในพุ่มไม้เนี่ย
ไปตรวจสอบของได้
ทำไมวิ่งไปเอาของไปไม่ได้ล่ะ
นะ
ทำไมวิ่งไปเอาของไปไม่ได้ล่ะ
เขาบอกให้ตรวจสอบของไม่ได้บอกว่าให้นี้ เฮ้ยพวกเองปกป้อง พี่จะไปเจาะป้อมแล้ว
เอาเลย จะพยายามฆ่าให้ได้ ถ้าเกิดว่าตัวเองมี damage พอจะฆ่าเขา
ตอนนี้ผมต้องพยายามเข้าเกมให้ได้
โอ้โหนรกมาก เอาแล้วอลูกาเจออลูกาแล้วตอนนี้ วิ่งหนีเลยเอาดิเอากูวิ่งได้ทั้งวันนะวันเนี้ยอ่ะ
แล้ว
เอาดิ
อุ้ย
เหี้ยอลูกาวิ่งหนีอะอะไรวะ
เฮ้ยใครก็ได้มาป้อมกันไหนอยดิเอ้ยตีเต่าดิต้าตีเต่าให้ตายนะกูจะคอยเกียร์ ตีมัน
เออ
ตีมัน
โอ้ย
ไหนบอกว่าใครช่วยอยู่ตลอดไม่ใช่เหรอ
อลูกาเสือกอะ ช่วยหน่อยดิโอ้ยไม่มาทั้งทีมเลย
ป้าเจ้าวิ่งวิ่งวิ่งมึงไปบวกกับเขาทำไมกูบอกให้มึงวิ่ง
บวกที่อะไรล่ะสิไอ้นั่นยุนจ่าวแม่งยก ยุนจ่าวมันยก
แจ็ค
ยุนจ่าวมันยกเข้าใจไหม
ทีนี้
ไปร้องโอเปร่าไหม
ฮาเลลูยา เล่นนะเว้ย เล่น
โอ เลลูยา
เล่นไหม เล่นไหม
โอเลลูยา
เล่นไหม
โอเลลูยาลาลาลา
เล่นไหม เล่นไหม ใจเย็นใจเย็น นะฮะตอนนี้ แกตโอเกมมิ่งก็ กำลังมันกับ การวิ่งกลับบ้านไม่ใช่ละ เงี้ยวนะ อันนี้ เอาอีกแกแม่งวางกันอีกแก อะไรวะเนี่ย โอ้ยนะฮะ เปิดเสียงเกมแป๊บนึงนะ
Why do humans cry?
โอ้ยไม่ไหวว่ะตอนนี้ คือดูเขาออกของกันดีแล้วดูผม โอ้ยนะครับ โอ้ข้างล่าง เอาว่ะผมตัดมานะครับ ฮัลโหลโอเค นะครับกลับมากันต่อนะครับทำไมผมออกจากช่องวะ เกมแม่งเนี่ย
จบแล้วเกมอ่ะ
แพ้ชนะ
แพ้เลย
ดิปปิ้ง
หยุดสิ
มีบัวที่เด็กเรา
นะฮะก็ต้องขออภัยด้วยตัดนานไปนิดนึงนะฮะสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
เนี่ย สวิตช์บาย